กูจะตั้งกล้องอยู่ สาม
เป็นเห็นแล้วเป็นเห็นอะไร อะเครื่องไม่ออกนี่จ้อย อะไรมาส่งแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
หรอ
สามสิบสามสิบสามสามสามเก้าสามสี่สิบสอง
ย่านปีนกูโดดกูโดดลงเก็บเก็บปกหลายเต็มหกเสือเข้ามาใส่ถุงเต็มหกเสือเข้ามาใส่ถุง ไม่ใช่ ต้องมีดอกก็จะเก็บเอาอีก
มันก็เห็นกล้องโว้ย
เห็นกล้องหวะ
กินในกูเลยเนี่ยมึงเนี่ยที่กูเนี่ยสอง
ติ้วคือว่ากูเป็นปกติทุกอย่างมาแล้วแบบคืองงคืน
เป็น
ฮะ
ใช้เพชรยัง
ติ้ว กระทุงเห็นติ้วอย่างอย่างมาแล้วงงไม่ใช่บนเห็นกู มันนั่งใจเห็นกู มันงง
เออไปเป็นยัง
มึงเนี่ยไปด้วยสิไรแข่งไม่ออก
แอบเห็นบ่ตัดถึง เห็นหน้าตั้งกล้องไว้อยู่
มึงอะไร
เพิ่นอยากให้เพิ่นดมนี่บ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
มันขี้โม
สบายดีพี่น้องป้องปาย
ขี้โม
อ่า วันนี้ก็อยู่ห้านอยู่เฮือน หลังจากเลิกเวียกเลิกการแล้วก็ลง มาประจำการ อยู่ห้านคือเก่า พอดีวันนี้มีออเดอร์เข้าพี่น้องเนาะมีลูกค้าเพิ่น โทรสั่งมาให้ เฮ็ดบัตรข่าวบุญแจกข้าว รูปได้รับมาหรือเปล่า
เอาเลย
เออแล้วก็รูปพินรูป ติดหน้าศพนำพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดบัตรข่าวบุญแจกข้าวนำ เอฟ ซี ประทางบัตรมันมีทอง เนาะ
แปดสิบ
พิเศษพิเศษลูกค้าท่านใดสนใจอยาก พิมพ์ บัตรข่าวบุญหรือว่าบัตรเชิญบัตรดองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันจะไปรู้ล่ะ
บัตรเชิญบัตรดองหรือช่วงออกพรรษาลาพระเจ้านี่เพิ่นมีการมีงาน อยาก ใช้บริการก็โทรมาติดต่อได้พี่น้องเนาะราคาเป็นกันเอง
แสนสาม สามสิบ
บัตรเชิญงานดองงานข่าวบุญ
แสนสี่
งานสร้างสรรค์ต่างๆเอาเฮ็ดให้ได้พี่น้องเนาะแล้วก็รูป
แสนห้า
ใครอยากได้รูปติดบัตรติดสำมะโน
นี่
เนาะผู้ที่ว่ามาบ่ได้ก็สามารถถ่ายส่งมาให้เฮาหันเฮาเปลี่ยนให้ได้พี่น้องเนาะ
อ่ะไปเอาเงินให้น้องก่อน
ใส่เสื้อหยังมาก็ได้แต่ว่าเฮาเปลี่ยนให้
เฮ้ย
เออแป๊บนึงได้ถ่ายตัดให้กันทีแล้ว
เอาเงินให้ก่อน
ลงหิว
แสนเจ็ด
ตื้อ
ยังเลย อันนั้นบ่กระสอบบ่
ไปสอบ อ่ะอ่ะ เหลืออยู่สี่พันสามบาทแปดสิบบาท อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาในติ้วไป แสนเจ็ด สิบสาม แสนเก้า สองแสน สิบห้า
วันที่สิบเจ็ดเนาะ วันที่สิบเจ็ด
โอ้ตาได้ก็สิบอกแล้ว
สี่พัน
เก้าสิบ
สี่พันหนึ่งร้อยบาท สิบสามโมง
สาม
สามหกนาที เหลืออยู่สี่พันกับเก้าบาทเลย เอาเงินกีบเอาเงินบาทเบิดบ่ล่ะ
สองแสนหกสิบเจ็ด ไอ้พ่อลูกแสนเจ็ดอ่ะมึงก่อน
สองสามสี่ห้า
สองแสนเก้าสิบสอง
แสนเจ็ดสิบพันบ่
สามแสนสิบสองเออ สามแสนสี่สิบเจ็ด
เหลือสี่พันกับสามบาท
แล้วสามแสนหก
โอเคละเงิน
มาสิ
สองสองสามสี่
สี่พันหนึ่งร้อยปะ
อืม
สองสามสี่
เอาละโทรศัพท์ ใจหลาย
อ่ะอะไรส่งไปเอาไง
เอ้ยเยอะ
เนี่ยเราคล้องอะไร
ๆเออใส่ฟิลเตอร์ว่าหนาซับแลแท้ ซอไข่มุก
กับซอติว
กับซอติว อ่า คนกำลังปอกปอกผักองไก่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าผักองไก่ หรือว่าผักตบอะไรเนาะ
แขกมาสับ
เออ แต่ว่า อยู่ในบ้านเฮาอยู่ในบึงสง่าบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ถือว่าเป็นอาหาร ประเภทหนึ่งที่ว่าแซ่บเลยพี่น้องเนาะลวกกินกับแจ่วกับป่นกับ
บอกกินกับบอกมันไปทางมอง ร้อนหอเงียบซอยหมอ
ก็คือซอซอเวีย ซอใหญ่ ซอตุก <laughs> ทอดแต่ข้าทอดขนมทอดนี่นากันบ่ได้ไปตะเอานาแลนากำอย่าได้เงินก่อนสิเบิกเงินไป ให้คัดผิวก่อน
หนาขาวเลย
<laughs> อยู่ข้าวเติบอยู่เด้กะข้าวเติบอยู่เด้ กะข้าวเติบอยู่เด้
น้องตัวจริงงามกว่านี้
ข้าวเติบอยู่เด้ โอ้ย
ไม่ใช่ยาย
กะข้าวเติบอยู่เด้
มาดาม
ข้าวเติบอยู่เด้
เฮ็ดอันนี้ให้พ่อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดโทรศัพท์นี่
โทรศัพท์มันเป็นหยัง
เอาสิเอา
อืมแป๊บนึงเด้
มันยังกะ
ลูกมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวตัดอันนี้เขาเจ้าก่อน
เก็บมาเลยหยิบปอกแล้วอ่ะน่าดู
ชวนไปบัดกี่ข้านเนาะ
เอ้าไม่ได้กินน้ำคือเก่าเลย
นะถ้าเบิ่งแมลงเบิ่ง
เขาไม่ได้มากินดอก
ข้าวได้มึงก็ได้หมักบอก
ซอไข่
อืม
ซอไข่มกบ่มากิน
เป็นบ่ ดี
โอ้มีบ่จะเข่าเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกคนว่าหาหลักอะไรเลย หลักเอาตัวไหน หลักเอาลูก เบิ้งมันเป็นตะกินอยู่บ่
ตัดเฮาก็บ่อยากเข่าเลย
เบิ้งเบิ้ง เป็นหยังอื่นใส่เกาะบ่มันบ่เผ็ดบ่ลูก บ่เผ็ดดอกเอาเลย
ได้ยัง เล็กซ้อม
สอง
ลูกไอ้ตี้มึงลูกมึงจ่อยมึงลูกงาน
เออเอาตัวไหน เอาอีกโลดอันหนึ่งจากพันนี่นะเฮ้ย
เพชรอุ้มล้าน
เออ
บ่แม่นเพชรอุ้มลูก เทคหูกราฟติ้วเลยจ้ะ ตรงบล็อกคือกันเลย
หืม เอ้ว่าได ให้แกะ เอาอีกบ่
มันม่อนไปก็บอกเขียน
เลือกเอาเลือกเอา
เฮ็ดมีตัดในใส่สู ฮะ ใครเฮ็ดมีตัดในใส่
จักจักคุณใส่
มาก
น้ำลงทะเบียนบ่ยาย
ลงทะเบียนทบานมัน เอาอีกแหละ โอ้ย
โอ้ยมันมีดบ่เข้าตัด
มันเป็นตะกินตะอยาก
ปลาเชือกนะครับ
มันกินอิ่มบ่รู้อันนี้เอาอันอื่นดีกว่าลูกหลา
แดง
คนในห้านลาหมูหมักอันเดียวนั่นบ่
เยอะโอ้ย
ปลาซุกลูกนางเหล็ดปีนพวกภูเขา ตัดซ้ายบ้าบ้าแรงขึ้นนะมันบ่ลงเลยบาน
ไป
ยาสอนอยู่ในคัน
แม่ บอกเผ็ด
เก็บเอาจะดอกบานบ่ควรไม่ได้เครื่องกระถางดอกบานดอกที่บ่เรียบมันนะ
ไป
บักซุกกับบักเวียงเนาะอยู่
แม่นความมันขี่ขึ้นมันดิ้นตายขึ้นแล้วใครคือกัน
สองไอ้น้องไป ปีนควบภูเขา
มึงเอานิสัยสามีนะฮัน ไปโลดเลือกเอาโลดไว้ไว้
ดอกนี้แต่ดอกบานดอกจุ่มมันบ่เก็บบ่หลาย เก็บแต่ดอกบานบ่ถึง ทางน้ำซีใหญ่
ดอกบานมันเลย
แต่ขนาดได้โบราณนี่ก็ยังหนักนะมัน
เออเอาโลดกินบ่
น้ำมันเพียงหัวเข่าเพิ่นพอดีพอดีมันเอาหัวเข่าเพิ่น
อะไรไปได้ ฮะ บ่มันกินรถบ่นี่ฮะ